วีระเทพเปิดใจไม่สนเป็นกัปตันทีมรับกลัวเล่นไม่ออกสายซัพพอร์ต เตอร์วีระเทพป้อมพันธ์แข้งกิเลนผยองยอมรับถ้าจะให้สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมคงไม่เหมาะกลัวเล่นผิดฟอร์มแต่ขอเป็นคนซัพพอร์ตอยู่ข้างๆก็พอเชื่อนักเตะใหม่ที่เข้ามาเสริมทัพ Muangthong ในฤดูกาลนี้จะช่วยทีมได้ดีอย่างแน่นอน ฟิตซ้อมกันอย่างต่อเนื่องสำหรับทีมกิเลนผยอง Muangthong ยูไนเต็ดเพื่อเตรียมทีมสู้ศึกไทยลีก 1 ฤดูกาล 2023-2024 ที่เหลือเวลาอีกไม่นานก็จะกลับมาฟาดแข้งกันแล้วโดยปีนี้มีนักเตะใหม่เข้ามาเสริมทีมหลายคนทั้งนักเตะดาวรุ่งและนักเตะที่มีประสบการณ์ซึ่งทั้งหมดได้ลงซ้อมร่วมกันอย่างขมักเขม้นอยู่ในตอนนี้ โดยเตอร์วีระเทพป้อมพันธ์นักเตะแกนหลักของทีมที่ผ่านประสบการณ์ได้เดินทางไปฝึกซ้อมร่วมกับทีมอุราวะเรดไดมอนด์ยอดทีมในฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นได้เปิดเผยว่า สิ่งที่ผมได้ไปเจอมาทั้งไปฝึกที่ญี่ปุ่นอย่างการจริงจังทุกๆเวลาที่อยู่ในสนามการเข้าบอลที่หนักหน่วงและลงสนามทีมชาติไทยที่ผ่านมาผมจะพยายามส่งต่อให้กับน้องๆภายในทีมเราพยายามจะเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้เห็นครับส่วน Muangthong ยูไนเต็ดที่มีการปรับเปลี่ยนนักเตะในฤดูกาลนี้เตอเผยว่าหลายคนแม้จะเป็นดาวรุ่งแต่ก็มุ่งมั่นตั้งใจและพยายามปรับตัวเข้ากับทีมส่วนนักเตะที่มีประสบการณ์ก็ถือว่าเข้ามาเติมในส่วนที่ขาดเชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในทีมจะช่วยทำให้ผลงานของทีมออกมาดีอย่างแน่นอนเพราะจากการซ้อมที่ผ่านมาทุกคนตั้งใจอย่างเต็มที่ สำหรับตำแหน่งกัปตันทีมในฤดูกาลนี้สำหรับตนไม่ได้คิดเพราะไม่ได้สนใจที่จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมอยู่แล้วกลัวว่าจะเก่งจนเล่นผิดฟอร์มขอให้คนที่เหมาะสมมากกว่าโดยผมจะคอยช่วยเหลือและ support อยู่ข้างๆอย่างเต็มที่ดีกว่าวีระเทพกล่าว